สวัสดีครับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่เนี่ยครับขี่โผใหญ่ๆนี่แหละ
อันนี้สิเอาอันหน่อยๆสิไม่ตะห้อง
มื้อนี้ก็
เออห้อง
สิมาเฮ็ด
ตวงบ่มี
ข้าวต้มผัดครับข้าวต้มผัดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
เอ้าอยู่หันเบิดไปวะ
ไป
นะครับข้าวต้มผัด
รีมันมีแต่ตวงใหม่เนาะ
นี่แม่อยู่หมองก็ไปเที่ยงไหม
โดยที่ นี่แหละครับมีแต่สาวสวยๆที่อายุเหลือหน่อยๆนี่ล่ะเฮ็ดเนี่ยครับนี่ มีแต่ผู้งามๆเมื่อวัง30 ปีที่แล้วนี่
บ่เสมอก็งามคือเก่าล่ะจ้า
เดี๋ยวนี้ก็
อืม
งามคือเก่าล่ะจ้า
งามคือเก่าหั่นละแต่ว่าก็เหลือหน่อยกันทุกคนละเนาะ
จ้า
เพิ่นมาสาวเหลือหน่อย
ก็รุ่นหมด
บัดนี้นะครับข้าวผัดนี่มีอย่างแน่ข้าวผัดใส่กล้วยเด้ครับนี่เห็นบ่พี่น้อง ข้าวผัดเด้อครับนี่อันนี้ก็เป็นข้าวเอาไปผัดนะครับเนี่ย ผัดจังไดใส่หยังแน่ก็คือใส่กะทิกับน้ำตาล ทรายนี่แหละครับ
เกลือ
แล้วก็เกลือนิดนึง เพราะว่าต้องใส่เกลือเด้อครับขันมันหวานแล้วบ่มีเกลือนี่มันบ่แซ่บ
บ่นัว
มันบ่นัว เขาเอิ้นมันบ่นัวต้องให้มันออกนัวๆจักหน่อย เอาข้าวไปผัด ใส่น้ำกะทิ แล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วค่อยๆเคี่ยวถามว่าสุกปานใด ก็ส่ำนี่แหละครับ ก็เกือบสุกแหละครับแต่ว่าบ่ให้สุก
เอาบ่นี่ อืม
นะครับอันนี้คือสิเอามาเฮ็ดข้าวผัดนะครับ สำหรับใส่ข้าวผัดก็คือ
พ่อเอาซ้ำนั่น
ใส่กล้วยนะครับเนาะใส่กล้วย ห่อโดยใบตองครับนี่ก็เพิ่นกำลังเตรียมใบตองอยู่ ที่นี่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งว่า วิธีการเฮ็ดของเขาเจ้านี่เฮ็ดจังไดนะครับ
สอนอันนี้ไปสอนมาตัก
เนี่ยครับเบิ่งเด้อครับเบิ่งวิธีการเฮ็ดของเพิ่น เนี่ยครับเพิ่นสิเฮ็ดจังไดก็เบิ่งเอา
ห้องบ่นี่ห้องตองบ่
เนี่ยครับ
ใส่ตองเดียวใส่ใบเดียว
บ่ ต้มผัดบ่อย่าง
ตองว่าต้อง
เนี่ยครับ
ห้องจะต้มกล้วย
ห้องใส่ใบเดียวเลย
เนี่ยครับใส่กล้วยนะครับใส่กล้วยแล้วก็เอาข้าวเหนียวใส่ข้างบน นะครับเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นสิห่อให้เบิ่งเด้อ
เอากล้วยใช่แล้ว
เดี๋ยวเบิ่งแล้วสิห่องามคือโตเล่าบ่ โตเล่าล่ะงามให้แต่ว่าห่อแล้วสิออกมางามบ่นี่งามอยู่ดีพี่น้อง
ห่อคือปลาแดก
กล้วยใส่ลุม
คิดว่า
จังสีใส่เทิงก็ได้คือกัน
นี่เห็นบ่
สูตรนี้ก็ได้คือกัน
แจกแต่ แจกกับห้องเดี๋ยวมันกระเด็นมันแข็งอยู่ห้อง
ใส่เบิ่งดูครับเบิ่งดูบัดนี้เบิ่งเขาให้เบิ่งนำเนี่ย นี่โอ้งามตัวนี้แม่นี่แหละครับนี่คือหนึ่งห่อเด้ครับเพิ่นก็สิห่อไปจังซี่แหละครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเบิ่งของยายนี่ดูบัดนี้ เบิ่งดูยาย
บ่ได้เอานั่นมาต่อเนาะ
มันสิห่องามเอาเจ้าคือใส่อุ้มปุ่มคือโตเจ้าแท้
เอาหาว่าเนาะ
เฮ็ดเป็นตาหักคือเจ้าของ
ว่า
เออน่ารักบ่
นี่ล่ะ
เจ้าคือเอาเข่าไว้ข้างล่างครับแบบนี้
เฮ็ดจังซี่ตะ
มันเฮ็ดสูตรนี้ก็เฮ็ด
บ่
แล้วแต่
อันนั้นคือเอาเข่าไว้ข้าง
เอาไว้ข้างล่าง
เอามาคนละคน
บนซั่น
มัน
อ๋อคนละคน
มีสองสูตรดิเฮ็ด
เฮ็ดจังไดก็ได้ติ
จังไดก็ได้
จ้าจังไดก็ได้จ้า
โอ
เฮ็ดจังไดก็ได้เอาเบิ่ง
้นึกว่ามันต้องเอาไว้ข้างล่างอย่างเดียว
นี่ยายนี่ก็งามอยู่ดินี่
จังไดก็ได้หมดจ้า
ใส่ของเจ้า
นี่
นี่งามคือเจ้าอยู่นี่
มันคือเจ้าของเนาะนี่เนาะ
วัง 30 ปีที่แล้ววะบ่แม่นเดี๋ยวนี้ดอก นั่นล่ะ
บ่เป็นตัวนี้ดอกก็เจ๊
แต่ว่ามันสิว่าน้ำหมูก็สิบ่คือดอกอย่างนั่นบ่มันสิบ่ติดตองติ
บ่แม่นเดี๋ยวนี้ดอก ฮะ ติดแหละครับบ่ใส่น้ำมันไปเอาน้ำมันพืชมาทาจักหน่อยเนี่ยไปอีละ
จริงๆเฮาต้องมีน้ำมันพืชมาทานี่เด้
บ่ติดจ้าเพราะว่ามันเป็นนั่นกะทิอยู่
นี่ โอ้ ข้าวผัดกะทิบ่ติด
กะทิไหม
บ่ติดจ้า
แม่นบ่ติด
โอ้บ่แม่นอยู่บ่คันติดรับผิดชอบเด้อ
ใส่กะทิบ่ติดจ้า
มันบ่ติดบ่ติดบ่ติดแม่น
บ่ติดเพราะว่า
เดี๋ยวก็สิเบิ่งไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะครับเบิ่งเพิ่นห่อไปเรื่อย
เอาเขาใส่ลูกจังซี่ก็ได้เนี่ยเอา
เอากันมาพี่
ๆเอากล้วยยับไปจักหน่อยแหน่
เขาใส่ก้อนจังซี่ เอาเขาใส่ก้อนจังซี่เอากล้วยลงนี่
คันเฮาใส่กะทิน่ะบ่ติด
เพิ่นว่าบ่
แม่นแล้ว
แต่ว่าไข่แม่นทางที่ดีนี่เฮาอั่นไข่แม่นมีเตย
ทางลาดยางซะแล้วทางที่ดี
มีเตยใส่
จ้า
จ้า
ไป
เอาแล้วบ่ต้มบ่กินติเนื้อน่ะ เขายังไม่เราบ่กินเลย
เฮ็ดหน่อยยกมาให้เบิ่งแหน่พี่น้อง เออจังซั่นยกพลิกหน้าพลิกหลังให้เบิ่งนำแหน่เว้ยโอ้ยงามตัวนั้น
เรื่องบอกไอ้บนตาเดินมาจูๆนี่เนาะ
เอา
ตัดให้มันแน่น
ว่าตัวห่อปานห่อสมตัวนี้ไหมเจ้านี่ไหม
เอาเฮ็ดให้มันคือเจ้าของนั่นล่ะดีแล้ว
งาม อันนี้งาม
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
อันนี้งามเด้อจ้าเด้อ
โอ้อันนี้ตองแตก
แต่ว่าอันเหนียวเป็นตาอันน้ำตาลเป็นตานั่นเนาะ
อันนี้ตองแตกไว้อันนี้
นั่นแหละครับเพิ่นเขาเจ้าสิเฮ็ดไปก็เบิ่งไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะครับพ่อใหญ่อ้วนจักสิอธิบายจังไดพ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดบ่เป็น บ่แม่นเฮ็ดบ่เป็นดอกพ่อใหญ่อ้วนบ่อยากเฮ็ด <laughs> บ่อยากไปญาติเพิ่น ห่อแต่ข้าวต้มผัดบ่ครับข้าวต้มโคนบ้านเฮาบ่ห่อบ่
ก็สิห่ออยู่ขั้นตองหลายสิห่ออยู่
ข้าวต้มโคนเป็นจังไดข้าวต้มโคน
เฮ็ดสังขยาไหมข้าวต้มข้น
เฮ็ดสังขยาเนาะ
เฮ็ดสังขยา
เออเรียนอยู่
เออต้องเฮ็ดอยู่ดีจังหน่อยมันจังสิแซ่บ
ก็สิเฮ็ดสังขยาลง YouTube
กล้วยเฮาย่างบ่กล้วยเฮา
ก็ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ถ้าเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดข้าวต้มโคนอีกเทื่อนึงว่ามัน
เอาก็เห็นเอาสาคูเม็ดของมัน
ข้าวต้มโคนก็คือ
อันนี้มันใหญ่กว่าเด้นี่ตัดเอา
ข้าวต้มใส่กล้วยนั่นแหละครับ
มันต้องเอาอีกตัดอีกครึ่งเพราะว่ามันบ่แม่นข้าวต้มโขกมันต้องไปครึ่งน้อย
ใส่ไปเลย
เอาที่เป็นข้าวสารนี่นะ
เฮาบ่ต้องการหลายเนาะแต่ว่าบ่ห่อหลายก็ค่าเกินสิ
เอา
คือห่อใส่บาตร
เพราะว่ามันกล้วยหลายนี่มันบ่แซ่บก็หมาย
ก็ยิ้มได้ไหมคือฮ้อล่ะก็ดีเออบ่โอ้ยบ่ยิ้มเลยเนาะหมู่เจ้าไหมมาตั้งหน้าตั้งตาคักเถอะวะ
ตั้งใจ ตั้งหน้าตั้งตาห่อดิ
เออยิ้มแน่
กล่องทั้งที่ก็อายว่าติ
เจ้าก็เลยว่า
สวยไหมคะ
เออนั่นล่ะเว้ยสวยไหมคะนี่แม่หมู่เจ้าบ่ให้นั่นเนาะเบิ่งเห็นบ่นั่นสวยไหมคะนี่แม่
สวยไหมคะ
เออไหนเออ
สวยเหมือนคนทำไหมคะ
เออสวยสวยใบตองสวยสวยสวยใบตองผุดออกวะนั่นครับอันที่แล้วแล้วเพิ่นก็สิเก็บไว้จังซี่ล่ะเอาไปหนึ่งเด้ครับบัดนี้
เอาใส่หวดแล้วก็เอาไปหนึ่ง
ไปซึ่งก็ได้จ้า
เออใส่หวดแล้วไปหนึ่ง
ใส่ซึ่งก็ได้แต่ว่าอยู่นี่มันถนัดแตะหวด
บ่เฮ็ดหลายก็เลยสิใส่ หวดนี่ล่ะ
เออเบิ่งยายอ้วนเราเฮ็ดแน่นั่นยายอ้วน
นะครับบ่ได้เฮ็ดหลาย นั่นล่ะครับเฮ็ดบ่ยากเด้ครับพี่น้องเฮ็ดบ่ยากคันนะครับเบิ่งเอาเลยกันเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดง่ายๆ
ข้าวผัดนี่ก็ตามที่พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่บอกแหละครับเนี่ย
อยู่เมืองนอก ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาก็อยากเฮ็ดให้ผัวกินก็เฮ็ด
เออเนี่ยข้าวผัดก็ตามนี่แหละครับคันบ่เข้าใจจังไดก็ กดมาถามด้วยครับเด้อจังไดก็ ฝากข้อความไว้นะครับ
เอา งามบ่จ้า
งามอยู่ใบตอง
งามบ่ใบตอง ผู้พ่อก็งามอยู่เด้อจ้า
<laughs>
มันหลำบดีแต่ยังกินหลายแหละมันหอนท้อง
อันนี้
กินอันเดียว
เนี่ยครับเบิ่งไป
บ่จ้า
คือจังซี่ล่ะ
เรื่อยๆ
มันสิอ้วนคือกันนี่ล่ะ กินหลายอ่ะ อ้วน
จะเด็กเด้อ
มันหวานบ่กันบ่กัน
เลือด หนากวด
หวานของหวานเหนียวบ่เหนียว
เลือดไก่
แซ่บตัวนี้ไหม หอมได้ไหม
มันแม่นแนวเด็ก เลือดไก่ กินมันกินน้ำยาเลย
สั่นน้อยๆกันแม่
คือหูแต่ปีนี้มะ
เป็นตาหักกระเปาะนี่
เด่นอยู่ผู้เดียวก็เล่นไว้หูให้
มันบ่ให้บ่หยังเนาะ
เก่งให้ไว้ปีนี้มะ
ไงล่ะเด้
สืบกี่โมงให้เบิ่งเนี่ย
บ่มี
บ่มีดอกค่ะเพิ่นก็จังว่า
เฮ็ดบ่เป็นดอกบ่ได้ เฮ็ดบ่เป็นดอกบ่ได้ว่าดิบัดพวกนั้น
เป็น แม่เป็นสาวแล้วตอนอีหลา
เห็นน้ำบ่เป็นนี่ยังจ้ะ
เป็นสาวประหยัดน้องแล้วอันก็
สืบกี่โมงให้เป็น
ไงแล้วเด้
สืบกี่โมงให้เบิ่งเนี่ยบ่เป็นดอกค่ะมันเห็นว่าอยู่
อ
เอ้ยแต่อย่างหัว
นี่น้องปลายปีนี้เป็นใหญ่แล้วบ่ยากอันนี้ก็พออยู่งามให้เพิ่น
หูเนาะ
พี่เอามาให้พี่ครับ
อีงามงามจ้า
นั่นงามให้นั่นล่ะนั่นล่ะ
เปาะอยู่
งามคือผู้เฮ็ดเนาะจ้าเนาะ
คักอยู่ดอก บาง 30 ปีที่แล้วเด้อวงเล็บนี่ไหม
ย่องเพิ่นเนี่ย
วงเล็บ30 ปีที่แล้ว
เอ้ย ไอ้ดึง พี่ก็เป็นสาวซาเนาะ ไอ้ดึง
ทราบว่าขี้ลายแท้ติ
ซาว่าจังได๋
ซาวาเนี่ย
ทราบว่าขี้ลายหมดบ้านหมดเมือง
ซาวาเนี่ยใดเนาะบัดนี้เนาะ
นี่แหละครับเป็นประเพณีภาคอีสานนี่ครับคันมีการทำบุญทำทานหรือว่าหยังเพิ่นก็สิฮ้องสิล่ะครับ
สาวพยาบาลเนาะ
ห่อข้าวต้ม ห่อขนมนะครับใส่บาตร
เมื่อ เขาก็ลืมหมดและล่ะอัน
ใส่บาตรแต่ว่า
เฮ็ด
ส่วนมากก็เอาแต่ขนม
สมัยซุมื้อนี่มีแต่ซื้อเอา
เฮ็ดบุญปี
เออแม่นอยู่
เอาแต่ขนมไปวัดมันเขา
ใหม่หั่นล่ะจ้ะ
มีแต่ซื้อเอาครับซุมื้อ
บ่อนุรักษ์ของมันประเพณีเก่าๆเนาะ
อันนี้
ย่านมันหมดไปก็เฮ็ด
คือของเก่าก็เป็นจังซี่แหละครับเพราะว่าคนมาเฮ็ดก็มีแต่คนเก่าๆนี่คนสมัยเก่ามาเฮ็ดครับ
เออ สมัยใหม่ก็เรียกว่าเขาเนาะ
นี่แหละ ใส่ดูเจ้าสมัยใหม่เจ้าบ้าสมัยใหม่ยังคือปาดองค์เถอะ
สมัยใหม่หน้าตานะ
เดี๋ยวเพิ่นเนี่ยมาใส่นี่
มันก็ซักว่าหั่นล่ะ
ถ้าทันสมัยแต่ใจโบราณโบราณ
เสื้อ
ธรรมดาล่ะเนาะ
เสื้ออีหลาวะ
แต่อ้วนคือพ่อใหญ่อ้วนที่โพใหญ่นั่นล่ะจ้า
อันนี้คืองามแต่ขอซะฟังนี่ไหม เสื้อตัวนี้ไหม
เขาซื้อบ่หันเนาะ
ป้าดงามไปขอได้บ่นี่
บ่เด้
ป้าดมาเงิดแต่บัดเฮา
บ่ให้แล้วเนาะ
ขอบ่ได้
ตัวสิหาพวกมา
ก็ปวดขา
เนี่ยครับเบิ่งไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะจักน้อยก็แล้วครับเพราะว่าเพิ่นซอยกันเพิ่นสามัคคีกัน นี่ห่อข้าวต้มสามัคคีแป๊บเดียวก็แล้ว
เอาเถอะยายด่วนอันนี้
นะครับเดี๋ยวค่อยมาพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะ
ตัดออกตัดอันนี้อีก
อีกแป๊บเดียวค่อยมาพ้อกัน
มันใหญ่
อ้าวพี่น้องนี่เบิ่งครับเบิ่ง เต็มแล้วเด้ครับเต็มแล้ว ยกมาเบิ่งให้ได้บ่เดี๋ยวมีจังไดเดี๋ยวค่อยเอากล้องไปก็ได้ อยู่หั่นล่ะ
เต็มบัดนี้ก็เสียวไปหนึ่งตั้งไฟไว้แล้วจ้า
นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวไปหนึ่งเด้ครับเต็มแล้วเต็มหวดแล้ว
เอาไปหนึ่ง
อันส่วนที่เหลือนี่เฮ็ดจังไดครับห่อไปเรื่อยๆบ่
ห่อไปเรื่อยๆแล้ว
จ้าไปเรื่อยๆแล้วหวด
อ๋อเฮ็ดสอง
หวดไม้มาใส่คือเก่า
ใส่หวดไหม
เอาหวดใหม่มาใส่
ใส่หวดนี่เอาไปหนึ่ง
อ๋อเนี่ยครับ
หวดนี่มันเต็มแล้วที่จ้ะเนี่ย
ใส่หวด
ตอนนี้ก็สิเอาไปหนึ่งเด้ครับเดี๋ยวสิตามไปที่เตาเนาะจะ จักน้อยนี่สิตามไปที่เตานะครับเด้อนี่ครับ เดี๋ยวไปดึงแล้วบัดนี้เนาะตามไปที่เตานะครับเนาะ
ก้นเจ้าก็จังอันนั้นตัวเนาะ
เนี่ยครับมาฮอดเตาแล้วครับโอ้ยหายใจก็บ่ออกควันคักมาเป็นเผาป่า นี่แหละครับลูกทุ่งยี่หลีเบิ่งอะไรกัน ไปเอาไป เนี่ยครับเพิ่นเสียวมาหนึ่งนี่แหละครับเนี่ยหนึ่งเตานี่แหละอันนี้มันเป็น โบราณอีหลีเด้ครับบ้านนอกอีหลีถามว่ามีเตาแก๊สบ่มีครับแต่ว่าสิใส่เตาถ่านแบบนี้แหละครับ
เอานี่ปิดไว้
เอามาหนึ่งเนี่ย
เอาใบตองโปกไว้
เอาใบตองโปกไว้นะครับเพิ่นเอาใบตองโปกไว้
มันจังหอมดี
ครับมันจังหอมมันจังสุกหมด นะครับอีกจักน้อยสักพักหนึ่งนะครับให้มันสุกแล้วจังมาเจอกันเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่
เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้อง ก็หลังจากที่เขาต้มไปพักหนึ่งเขาหนึ่งไปพักหนึ่งเด้อครับเบิ่งเด้อก็สีใกล้ๆแล้วล่ะคือแล้วล่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้สุกเด้อครับอีกพักหนึ่งนะครับ
มันสุกอีกจักหน้อย
อีกจักน้อยหนึ่งก็คือสีสุกอยู่อันนี้เอามาเบิ่งซื่อๆดอก เนี่ยครับหนึ่งต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยพ้อกันนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกแป๊บเดียวครับ เบิ่งครับพี่น้องหลังจากเขาถิ่มไว้โดนพอสมควร วันนี้คือสีสุกอยู่ดอกเพราะว่าเบิ่งสีของใบกล้วยแล้วนี่ น่าสีสุกอยู่สุกบ่ครับเอามายกมาให้เบิ่งเนี่ย
ยกบ่ได้มันฮ้อน
เอายกจานตัวจะไปยกอันนั้นตัว
เดี๋ยวแป๊บ
จานไปคนเบิ่ง
ยกอยู่บัด
มาเบิ่งดู เนี่ยครับ เนี่ยสุกแล้วครับบัดนี้สุกแล้ว
สุกแล้ว
สุกแล้วก็บ่ติดตองคือละวาอีหลีตัวล่ะเนี่ยบ่ติดตอง
บ่ติดบ่ติดคันใส่กะทิแล้วบ่ติด
เพราะว่าเราใส่กะทิ เอา อันนี้คือเรียบร้อยนะครับเนาะสุกขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อคันอยากเฮ็ดก็ เฮ็ดกินเบิ่งคันอยากกินน่ะขอขอบคุณหลายๆ พ่อกับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ในคลิปใหม่นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ